มัดเหรียญทำไมนั่น
เหรียญโปรยทาน
โปรยทาน
โปรยทาน
โอเค
ลูกชายคนโตจะบวช ต้องทำเหรียญโปรยทาน
อะไรนะ
ลูกชายคนโตจะบวช
อ๋อ ขออนุโมทนาสาธุ
คนเล็กบวชเณร คนโตบวชพระ
อนุโมทนาสาธุ ขออนุโมทนาสาธุ